สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ทางเทศบาลตำบลท่านานะคะ ก็ได้กำหนดจัดกิจกรรมนะคะในเรื่องของโครงการคัดแยกขยะ ระบบคัดแยกขยะนะคะภายใต้กิจกรรม การขับเคลื่อนธนาคารขยะ รีไซเคิลนะคะเวสต์แบงค์นะคะซึ่งทางเทศบาลตำบลท่านานะคะ ก็กำหนดจัดกิจกรรมขึ้นในวันอังคารที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาอเนกประสงค์เทศบาลตำบลท่านานะคะ ซึ่งในวันนี้กิจกรรมเรานะคะ ก็จะมีทั้งในเรื่องของพิธีเปิดโครงการ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีและท่านรองนายกเทศมนตรีนะคะพร้อมกับคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล คณะครูจากโรงเรียนบ้านปากถักนะคะ คณะอสมและน้องๆโรงเรียนบ้านปากถักเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะเราก็จะมีในช่วงของ การบรรยายซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากทางวิทยากรจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพังงาค่ะซึ่งก็จะมีในเรื่องของการคัดแยกขยะและการบริหารจัดการขยะในครัวเรือนอย่างเป็นระบบการจัดตั้งธนาคารชุมชนนะคะในเรื่องของ การตอบแบบสอบถามหรือว่าตอบข้อซักถามนะคะในช่วงท้ายของการอบรมนะคะซึ่งเดี๋ยวทางเทศบาลจะนำบรรยากาศการอบรมวันนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ
ให้กับประชาชนทราบแล้วก็ให้มาสมัครเป็นสมาชิกโดย ก็จะเป็นเงิน ถอยในนามของตัวแทนของสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลท่านานะคะก็จะมาประชาสัมพันธ์ธนาคารขยะเทศบาลตำบลท่านานะคะซึ่งชุมชนของเราค่ะจะก่อตั้งธนาคารขยะชุมชนหมายถึงว่าจะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในเขตพื้นที่รวมถึงน้องๆนะคะโรงเรียนสามารถไปบอกผู้ปกครองที่บ้านได้นะคะให้นำให้นำขยะรีไซเคิลนะคะนำมาขายกับชุมชนของเราแล้วก็จะได้เป็นเงินเก็บโดยเป็นสมุดธนาคารนะคะซึ่งวันที่ที่เราจะรับซื้อนะคะเราก็จะแจ้ง ประชาสัมพันธ์ไปให้ประชาชนทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ธนาคารขยะคืออะไร มีทั้งธนาคารมีทั้งขยะแล้วเอามารวมกันได้ยังไงทราบไหมคะ ทราบไหม ใช่ค่ะเหมือนกับเราเอาขยะไปขายแล้วได้เงินออมถูกไหมคะแต่เงินออมตรงนั้นเราจะได้ไม่เราไม่ได้เป็นเงินสดมาแต่เราจะได้เงินฝากเป็นสมุดธนาคาร เดี๋ยวระหว่างรอวิทย มีไหมคะขยะถังขยะเปียกรถโลกของเรายังใช้อยู่ไหมคะ อ่าพี่ที่อสมมีทุกคนน่ารักมากนะคะเออก็คือ
น้ำเสียจากกอง ขยะอาจไหลปนเปื้อนไปสู่แหล่งน้ำที่อยู่ใกล้เคียงถ้าเกิดเรากองขยะตรงไหนเยอะๆนะคะ ห้าการเผาขยะเป็นยังไงคะ เกิดมลพิษทางอากาศถามว่าเราเผาขยะเขาไม่รับซื้อก็สามารถทิ้งถังเป็นขยะทั่วไปได้เพราะเราทำอะไรไม่ได้นะคะแล้วแต่การจัดการของแต่ละที่นะคะสอง ขนมทั่วไป ค่ะหลอดไฟค่ะ ถูกต้องค่ะงูเห่าค่ะ เดียวกันนะคะเอาวางเลยค่ะเจ้าหน้าที่ช่างดูเจ้าหน้าที่ชั่งน้ำหนักและเจ้าของบ้านเจ้าของขยะต้องดูด้วยเท่าไหร่ หลังที่สองเขียนด้วยนะว่าหลังที่แน่ จริงๆต้องบอกชื่อต้องมีสมุดนะคะแต่วันนี้ไม่มีไม่เป็นไรนะคะหลังที่หนึ่งหลังที่สองต่อไปต้องเป็นนาย ต่อไปต้องเป็นชื่อนะคะอ่าขาดแล้วเท่าไหร่คะหลังที่สอง หนึ่งจุดสองหลังนี้อาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เอาไปให้ฝ่ายคัดแยกเลยค่ะพอชั่งเสร็จแล้วเอาฝ่ายคัดแยกฝ่ายคัดแยกเมื่อเขาคัดแยกแล้วเราจำเป็นต้องคัดแยกอีกไหมคะ ไม่แล้วนะคะเขาแยกกระดาษลังมาเรียบร้อยแล้วเราก็ไปจัดให้เป็นระเบียบหลังที่สามเป็นอะไรคะ กระดาษลังเช่นเดียวกัน พลาสติกด้วยรวมเลยกระดาษอ้าวชั่งเลยชั่งยังไงคะเจ้าหน้าที่ชั่งต้องแยก มารวมๆกันเลย เอาเขามารวมกระดาษรวมเราก็ต้องคิดกระดาษรวมมีไหมคะ อ่าวันนี้ไม่มีกระดาษรวมแต่เขาเรียกอะไรจำลองนะคะง่ายๆนะคะเด็กก็ทำได้นะคะต่อไปอาจจะมีธนาคารขยะที่โรงเรียนนะคะเป็นการฝึกนะคะทาง ครัวเรือนก็สามารถไปจับได้นะคะ บางที่ก็มีซองทีที่ไปทำก็ได้นะคะและแต่บริบทของชุมชนว่าที่ไหนเหมาะสมยังไงนะคะ อ่า ระหว่างรอ
ห้าสตางค์บ้านที่ห้าสามบาทหนึ่งสตางค์บ้านที่หกหกบาทเก้าสตางค์บ้านที่เจ็ดสี่สองบาทเจ็ดสตางค์ยอดรวมหกสิบสี่บาทหนึ่งสตางค์ ขยะส่วนใหญ่ที่แยกมามักจะเป็นลังกระดาษ ขวดสกรีน ขวดเบียร์